ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาส่งรถ MG อี พี รถไฟฟ้าให้กับลูกค้านะคะ เป็นรถสหกรณ์มิตรสิบ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ลิ้ม
สวัสดีครับ
ค่ะ เชิญด้านนี้เลย
สวัสดีครับ
พี่ลิ้มวันนี้มารับรถ
ครับผม
ไฟฟ้าเนาะ MG อี พี รถไฟฟ้าสหกรณ์มิตรสิบที่ไหนคะพี่
อ่าศรีนครินทร์ครับ ที่เดอะ
ที่เบสคาร์เซ็นเตอร์
ที่เบสคาร์เซ็นเตอร์ถนนศรีนครินทร์ครับ
อ่า ค่ะ คุณพี่รถคันนี้ใช้เงินออกรถไปเท่าไหร่
เก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ
เก้าหมื่นเก้าพัน บาท คือตามที่ปุ้ยลงโฆษณาไว้ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท แล้วพี่ใช้เงินจริงเท่าไหร่
ใช่ครับ ใช้เงินจริง เก้าหมื่นเก้าพัน
เก้าหมื่นเก้าพัน บาท จบจริงที่ เก้าหมื่นเก้าพัน
จบครับ
นะคะ ลูกค้า จบจริงที่ เก้าหมื่นเก้าพัน ที่เบสคาร์เซ็นเตอร์นะคะ กับรถไฟฟ้า MG อี พี คันนี้นะ ที่สำคัญรถของเราคันนี้นะคะ รับประกันแบตเตอรี่ แปด ปี หกแสนโล
ครับใช่ครับ
เนาะ เอกสารยุ่งยากไหมคะ
ไม่ยุ่งยากครับ
เอกสารไม่ยุ่งยากเนาะ ใช้เวลาในการเตรียมเอกสารจนถึงวันนี้รับรถเนี่ย ใช้เวลาประมาณกี่วันคะพี่
ประมาณเจ็ดวันครับ
ประมาณเจ็ดวันได้รับรถแบบนี้เลยนะคะ ตั้งแต่วันที่จองไฟแนนซ์จนถึงอนุมัติรับรถนะคะ ที่เบสคาร์เซ็นเตอร์เนาะ
ครับ
คุณพี่ได้ของแถมอะไรบ้าง
ก็มีประกันภัยชั้นหนึ่ง
ประกันภัยชั้นหนึ่ง
แล้วก็
แล้วยังจดทะเบียนให้ฟรีด้วย
จดทะเบียนฟรีอีกหนึ่งปี
แล้วยังได้
ได้
ส่วนลด
ส่วนลดอีกสี่หมื่นกว่าบาท
ได้ส่วนลดอีก ได้ส่วนลดอีกสี่หมื่นกว่าบาทเนาะ
จากราคาเต็มแสนสี่
แสนสี่
ครับ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือหนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันบาทนะคะ ลูกค้าใช้เงินออกรถจริงอยู่ที่เก้าหมื่นเก้า
เก้าหมื่นเก้าพันบาทครับ
ค่ะ ทำไมถึงเลือกตัดสินใจมาซื้อรถที่เนี่ยคะ
ก็ดูจาก อ่า YouTube แล้วก็เห็นว่าราคาแบบ
YouTube
พอสมควรอ่ะถูกกว่าที่อื่น
พอไปได้ ถูกกว่าที่อื่นนี่เน้นเลยว่าถูกกว่าที่อื่น
ครับ
ออกรถง่ายด้วยเนาะ
ครับผม
ที่นี่นะคะ ก็ครบครันยังไงวันนี้นะคะ ขอขอบคุณพี่พี่ลิ้มนะคะ
ครับผม สวัสดีครับ
ที่ไว้วางใจมาออกซื้อมาซื้อรถได้มาออกรถที่เบสคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ กับรถ MG อี พี คันนี้นะคะ